เตาแก๊สและเตาถ่านใช้งานพร้อมกันได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบให้ค่ะ
รุ่นนี้จะเป็นงานหินขัดทั้งใบ ไซส์กลาง แก๊สหนึ่งหัวถ่านหนึ่งหัว สีเขียวค่ะ
หัวแก๊สที่เลือกใช้เป็นหัวแก๊ส เค บี ห้า สวยทนแรงทำกับข้าวได้รวดเร็วทันใจนี้สามารถวางหม้อเบอร์เล็กจนถึงหม้อเบอร์
ไฟ รุ่น
สี่สิบห้า ได้หินขัดมีให้เลือกสี่สีค่ะ
งาน
มีสีแดง เทา เขียว และขาวกระทะแค่แป๊บเดียวน้ำเดือดไวมากค่ะเตาถ่านที่ร้านเป็นเตาถ่านประหยัดพลังงานสำหรับต้มตุ๋นอุ่นนึ่งเหมาะกับเตาถ่านมากๆค่ะเติมถ่านแค่รอบเดียวก็อยู่ได้หลายชั่วโมงก้อนถ่านมากๆ
ตั้ง ส่วน เพราะ ประหยัด
คนตัวสูงหรือตัวเล็กก็ยืนทำกับข้าวได้สบายไม่ต้องก้มให้เมื่อยเคาน์เตอร์เตาที่ร้านนี้เป็นไซส์มาตรฐานเลยค่ะทำกับข้าวได้สบายมากๆเลยค่ะ
เขา ยืน
ไม่เมื่อยเลยจับก็ง่ายด้านบนผนังก็ยังสามารถวางเครื่องปรุงได้
หยิบ
สิบถึงยี่สิบ ขวดสำหรับใครที่กำลังมองหาเคาน์เตอร์เตาที่สวยแข็งแรงทนทานและอายุการใช้งานก็นานที่ร้านเตาอั้งโล่จีนโบราณราชบุรีครบจบแน่นอนค่ะเพราะร้านนี้ยังมีเคาน์เตอร์เตาให้เลือกมากกว่า
สำหรับ มา เพราะ
หกสิบ แบบทั้งแบบใช้แก๊สใช้ถ่านใช้ฟืน
มี
และมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่และไซส์พิเศษค่ะ
และ ทางร้านก็ยังมีเคาน์เตอร์ซิงค์ล้างจานแบบหลุมเดียวและสองหลุมให้เลือก
สำหรับลูกค้าที่อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ได้เคาน์เตอร์เตาของเราไปใช้งานแน่นอนค่ะ
เพราะทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทย ทางขนส่งจัดส่งให้ถึงหน้าบ้าน ค่าขนส่งคิดตามระยะทาง
สินค้าถึงมือลูกค้าสวยตรงปกแน่นอนไม่อยากพลาดสินค้าดีๆฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ไม่อยาก